โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 150 บาทนะครับผมจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการทำเงินฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับ150 บาทที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับไม่มีการลงทุนหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผม150 บาทนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Funflip นะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เลยหรือว่ายังไม่มีในส่วนของแอปนี้เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมที่ Google Play Store เฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับถ้าใครไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำนะครับก็ค้นหาชื่อตามนี้ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอป Funflip นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถไปดูวิธีการสมัครได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่กลัวดาวน์โหลดแอปผิดนะครับผมขี้เกียจค้นหานะครับก็กดลิงก์นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักฐานการถอนเงินล่าสุดก่อนว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายเงินจริงหรือเปล่านะครับก็กดมาที่เมนูฉันด้านล่างนะครับซึ่งแอปนี้เป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่เมนูนะครับแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่ากดที่เมนูที่3ก็ได้นะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่การแลกของฉันนะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของประวัติการแลกเงินล่าสุดที่เราเคยแลกไปจากแอปนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งผมแลกเงินไปก็นานแล้วนะครับเมื่อเดือนธันวาคมเนาะวันที่28นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับก็อาจจะอัปเดตช้านิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจเยอะเลยนะครับ150 บาทนะครับการจ่ายเงินล่าสุดของแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็ถอนมาทีละเล็กทีละน้อยเนาะเมื่อคะแนนครบเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะทำการถอนเงินออกนะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมในส่วนของตัวแอปนะครับผมสำหรับใครที่สมัครแล้วนะครับยังไม่ได้รับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นนะครับก็สามารถมารับคะแนนตรงนี้ได้นะครับในส่วนของเมนูฉันตรงนี้แล้วก็กดไปที่ใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้บังคับเนาะว่าจะต้องใส่นะครับสำหรับใครที่อยากจะรับคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 120,000 คะแนนนะครับสามารถมาใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้ ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับยังไม่มีรหัสโค้ดหรือว่ารหัสเชิญในการรับคะแนนเนี่ยก็ดูฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับตรงนี้ใส่เพื่อรับในส่วนของคะแนนนะครับคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ของผมก็ได้นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนรายละเอียดต่างๆของเมนูทุกเมนูนะครับว่าเราเนี่ยจะทำรายได้เข้า True Money Wallet ได้อย่างไรบ้างนะครับเรามาดูที่เมนูแรกเลยนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับเป็นเมนูจุดเด่นนะครับในหน้านี้นะครับผมก็จะมีช่องทางการรับคะแนนของเรานะครับตรงด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกครั้งนะครับเราสามารถมากดรับในส่วนของคะแนนเช็คอินได้นะครับวันละ1ครั้งนะครับผม 1,600 คะแนนวันนี้นะใครเข้ามาแล้วกดเช็คอินไปก่อนเลยนะครับพอเรากดเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดโอเคนะครับ 1,600 คะแนนนะครับเราก็เรากดในวันถัดไปนะครับอีก 3,200 คะแนนในวันพรุ่งนี้นั่นเองต่อมานะครับผมคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาคะแนนนะครับตรงนี้จะมีแท็บเมนู4เมนูนะครับที่เป็นช่องทางการทำเงินนะครับเรากดไปที่อันแรกเลยนะครับผมเป็นอันยอดนิยมนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเข้าไปทำกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนนะครับสำหรับคะแนนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆลงในเครื่องของเรานะครับคะแนนที่เขาให้เราเนี่ยหรือว่าแจกให้เราเนี่ยอยู่ที่ 800,000 คะแนนเลยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการเล่นนะครับผมก็คือให้เราทำการกด Pay Now นะครับทำการดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เรามากดที่เมนูรูปหัวใจตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเข้าใช้งานแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับจากนั้นเนี่ยเล่นตามระยะเวลาที่เขากำหนดตรงนี้นะครับผมเล่น1นาทีรับไปเลย 13,222 คะแนนนะครับเล่นตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ยังมีแอปอื่นๆที่เราสามารถเลือกติดตั้งได้นะอย่างเช่นแอปที่2เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปติดตั้งได้เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูที่2นะครับ OK โบนัสนะครับอันนี้เลยกดเข้าไปเป็น OK Spin นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภารกิจคล้ายๆกันนะครับเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเนาะเราต้องทำการกดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับกดเปิดเลยจากนั้นเนี่ยก็จะมีภารกิจตามนี้นะครับของผมขึ้นแค่3อันนะครับดูวิดีโอ20 ครั้งนะครับรับ 200,000 คะแนนนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับอันนี้ก็เป็นการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับถ้าใครจะทำก็ต้องดาวน์โหลดนะครับต่อมาอันที่3นะครับผมอันนี้นะครับไอรอนนะครับกดเข้าไปอันนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่ามีหลายแอปให้เราทำภารกิจนะครับจะเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆเหมือนกันเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดเกมเพื่อที่จะทำภารกิจนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะครับผมแจกคะแนนอยู่ที่20 ล้านเหรียญคะแนนนะครับถือว่าแจกเยอะมากนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจตามระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยนั่นเองข้อที่1นะครับผมก็คือระยะเวลา 30 วันในการทำภารกิจนะครับภารกิจมีอะไรบ้างทุกคนสังเกตตรงนี้เลเวล5ในระยะเวลา1วันเลเวล7 5 วันเลเวล12 15 วันเลเวล13 30 วัน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยในระยะเวลา 30 วันเนี่ยเราจะต้องเติมเงินนะครับในส่วนของตัวเกมอยู่ที่ 9.99 ดอลลาร์นะครับประมาณ 350 บาท ในการเติมเงินในเกมนะครับเติมเงินในเกมนี้นะครับผมนี่ครับในเกมนี้นะไม่เกี่ยวกับแอปนี้นะครับถ้ามันเป็นการเสียเงินในการเติมเกมผมไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจนะเพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มกับการเติมเงินแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมอันสุดท้ายนะครับผมอันที่4นะครับอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับเป็นในเรื่องของการดาวน์โหลดเกมต่างๆหรือว่าแอปต่างๆทำภารกิจนะครับก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะดาวน์โหลดแอปไหนนะครับผมยกตัวอย่างเป็นแอปแรกแล้วกันเนาะ Money Cat Game นะครับที่เป็นรูปเต่านะอันนี้ผมเคยรีวิวไปในช่วงหนึ่งที่มันสามารถทำเงินฟรีเข้า PayPal ได้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วเราก็ดูในส่วนของภารกิจนะครับซึ่งภารกิจตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็แนะนำใช้เป็น Google แปลภาษาได้นะครับผมตรงนี้มีข้อที่1ข้อที่2นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีดาวน์โหลดนะครับผมรับคะแนนนะครับผมแล้วก็เล่นนะครับ35 นาทีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าต้องเสียเงินหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับแนะนำเป็น Google แปลภาษานะครับในการดาวน์โหลดก็ประมาณนี้นะครับผมลองทำภารกิจดูได้นะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาคะแนนนะครับก็ประหมดทั้งหมดประมาณนี้นะครับทั้งหมด4เมนูด้านบนตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการอ่านนิยายนะครับผมอันนี้เป็นนิยายนะเราก็กดเข้าไปแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับผมให้เราเลื่อนนะครับผมเลื่อนแบบนี้เลยนะครับเราก็เลื่อนอ่านนิยายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับผมเราก็เลื่อนอ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของการแชร์ข่าวนะครับผมอันนี้เป็นข่าวนะครับการแชร์ข่าวเนี่ยก็คือให้เรากดแบ่งปันตรงนี้นะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 2,500 คะแนนนะครับกดแบ่งปันนะครับผมและเราก็เลือกช่องทางการแชร์ข่าวออกไปนะครับตรงนี้จะเป็นช่องทางนะครับจะเป็น WhatsApp นะครับ Twitter หรือว่าจะเป็นการคัดลอกลิงก์นะครับไปโพสต์ในส่วนของช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราสะดวกในการแชร์ข่าวการแชร์ข่าวเนี่ยก็จะเป็นการแชร์ออกไปนะครับถ้ามีคนกดเข้ามาดูข่าวที่เราแชร์เราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับผม 2,500 คะแนนเดี๋ยวผมจะทำการแชร์ข่าวไปที่ Twitter นะครับผมจะเลือกเป็น Twitter นะอันนี้นะครับผมก็แชร์ผ่าน Twitter นะครับก็กดทวิตได้เลยนะครับนี่เราแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เนาะเราก็เลือกทั้งอ่านนิยายนะครับแล้วก็เลือกจากการแชร์ข่าวก็ได้นะครับอันนี้คือภารกิจเพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับสำหรับเมนูที่2ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางเพิ่มเติมในการหาคะแนนนะครับโดยการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับสำหรับคนที่อยากมีรายได้เพิ่มเติมนะครับเราจะต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะเพราะว่าช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะแล้วก็ได้รับคะแนนเร็วที่สุดแล้วนะครับ 75,000 คะแนนต่อ 1 คนสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับบวกค่าคอมมิชชั่นถาวรเลยนะครับ 15% กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์นำไปแชร์ต่อได้เลยนะครับตรงหน้านี้นะครับผมก็จะมีกล่องตรงนี้ที่เราสามารถกดรับคะแนนได้แล้วก็กดรับคะแนนไป 3,200 คะแนนแล้วก็กดตกลงนะครับตรงนี้เนี่ยจะกดรับได้ทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับสำหรับวิธีการรับคะแนน 675,000 คะแนนตรงนี้นะครับมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และก็ข้อที่ 3 ตรงนี้ควรที่จะอ่านด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกว่าทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนน 670,000 คะแนนประมาณนี้เลยนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนหรือว่าถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็จะมี True Money Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นเกม Free Fire นะครับแล้วก็เกม ML นะครับ PayPal ค่าโทรศัพท์มือถือนะครับผมประมาณนี้เนาะผมจะแนะนำเป็น True Money Wallet และกันนะครับเพราะว่า True Money Wallet เนี่ยผมเคยถอนแล้วนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 15 ล้านเหรียญคะแนนนะครับแล้วก็ 150 บาทเนี่ยอยู่ที่ 22 ล้าน5แสนคะแนนนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะถอนเงินได้สูงสุดที่ 500 บาทไทยนะครับก็สามารถแลกเงินได้เลยเมื่อเราครบแล้วนะครับในส่วนของเกม Free Fire นะครับเริ่มต้นที่ 100 บาทสูงสุดที่ 500 บาทเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็ 100 บาทถึง 500 บาทเหมือนกันเนาะ PayPal นะครับ100 แล้วก็ 200 นะครับค่าโทรศัพท์มือถือ 100 แล้วก็ 200 นะครับผมประมาณนี้นะครับแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเนาะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดกันเล่นกันดูได้ส่วนคนที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะกลับมาเล่นต่อได้เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากทำเงินฟรีต่อๆไปเนี่ยก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสำหรับช่องทางการหาเงินฟรีเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ